สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมานำเสนอวิธีการทำ เต้าหู้ทอด เต้าหู้ทอดนี่ราคาถูกครับ ซื้อเต้าหู้มาก้อนละสิบบาทเอง สองก้อนนี่กินได้ทั้งครอบครัวเลย นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยฮะ เป็นอาหารคลีนๆนะฮะ ไปดูกันนะ ว่าเรา วิธีการทำทำอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ไป ก่อนที่เราจะทอดเต้าหู้นะครับ เราก็ต้องทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำ ส่วนผสมของน้ำจิ้มเต้าหู้ทอดก่อนนะครับ อันนี้เป็น แป้งข้าวโพดนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำสองช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้เราต้องผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ผสมทิ้งกันเอาไว้ก่อนนะครับ ผสม เพื่อให้แป้งละลายก่อนนะครับ ผสมไว้นะ ผสม พอละลายดีแล้วก็ตั้งพักเอาไว้ อ่า อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี่ก็สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน แต่ว่ายังยังไม่ใช้นะครับ อันนี้เป็นพริกป่นนะครับ พริกพริก คือปั่นแล้วนะครับ พริกปั่นพริกตำแล้วนะครับ พริกก็ สิบ ดอกนะครับ สิบเม็ด อ่า อันนี้น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูสี่ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็กระเทียม สิบกลีบนะครับ สิบกลีบบุบพอพอพอแหลกนะครับ ไม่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 ต้องละเอียดนะครับ อันนี้เป็นน้ำปลา นะครับ นี่เป็นน้ำตาลทราย แล้วก็นี่เป็นถั่วลิสงคั่ว แล้วก็ อ่าตำเบาๆนะครับ บุบๆนะครับ อืม ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ เราก็ใส่ส่วนผสมไปทั้งหมดเลยนะครับ พริกนี่สิบเม็ดนะครับ สิบตำพริกตำสิบเม็ดนะครับ กระเทียม กระเทียมก็ กระเทียมทุบอีกนะครับ ก็สิบกลีบนะครับ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูนี่สี่ช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะครับ นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ น้ำเปล่าน้ำเปล่านี่สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะนะครับสี่ช้อนโต๊ะแบบ เป๊ะๆนะครับไม่ต้องแถมนะครับสาม สี่ห้า ทีนี้เราก็เปิดแก๊สครับ เปิดแก๊สก็แก๊สบ้านปกติเนี่ยครับแก๊สนี่เนี่ยครับเปิดสุดเหมือนกันนะครับเปิดสุดนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวให้เดือดนะครับ เคี่ยวก็ต้องกรองต้องต้องต้องคอยคนด้วยนะครับ เดี๋ยวก้นมันจะไหม้นะครับ คนไปเรื่อยๆ ครับพอพอเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ ก็เอา เอาน้ำที่ผสมแป้งแล้วเนี่ยนะครับละลายกับแป้งแล้วนะครับอ่า หยดไปก่อนนะครับสักสักหนึ่งหนึ่งช้อนก่อนอ่า สองช้อนนะครับอ่า สองช้อนก่อนนะครับ แล้วก็เคี่ยวนะครับ ครับสองสองช้อนก็ข้นพอแล้วนะครับข้นพอแล้วนะครับเนี่ยผมจะบอกว่าน้ำจิ้มนี้นะครับคุณสามารถจะเอาไปจิ้มลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งก็ได้นะครับ หรืออะไรที่ที่มีความจำเป็นจะต้องเหนียวเหนียวเนี่ยครับต้องการน้ำจิ้มเหนียวเหนียวนี่ใช้ได้เลยนะครับ อ่าปรากฏว่าน้ำส้ม หรือจะเป็นพวกไก่ทอดไก่ย่างก็ได้นะครับเพราะรสชาติดีคล้ายคลึงกันเลยนะครับ รสชาตินี่เป๊ะ เอาไปใช้ได้หลายอย่างครับทำไว้เถอะครับทำเอาไว้นะครับนอกจากว่าเต้าหู้แล้วก็ถ้าเหลือก็เก็บเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ครับไว้ทำอย่างอื่นได้ครับ โอเค เวลาเราต้องการจะทานนะครับเราก็แบ่งนะครับเราไม่ได้ทานหมดนะครับแบ่งน้ำจิ้มนะครับใส่ถ้วย ตามปริมาณซึ่งเราจะทานนะครับหมดแล้วเราก็ค่อยมาทำใหม่นะครับ ตักให้พอดีพอดีนะครับเหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับ อืมเมื่อใส่ถ้วยได้แล้วนะครับ ก็เอา ถั่วคั่วนะครับโรยไปนะครับ อ่าพอสวยนะครับพอสวยงามก็พอแล้วครับ อ่าโอเคครับปรากฏว่าน้ำจิ้มนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเต้าหู้ทอดกันนะ คราวนี้มาถึงขั้นตอนการทอดเต้าหู้นะครับเปิดแก๊สนี่ให้สุดเลยนะครับ สุดเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำมันใส่นะครับน้ำมันใส่นะครับน้ำมันนี่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับใส่ไปเยอะๆเลยนะครับใส่เพื่อจะให้ ท่วมเต้าหู้นะครับ น้ำมันซึ่งเหลือเนี่ยทุกคนถามมาหลายคนนะครับว่าเอาไปใช้ได้ไหมมันเปลืองนะอะไรต่างๆเนี่ย ใช้ได้ครับเก็บเอาไว้นะครับ น้ำมันที่เหลือนี่ครับเก็บเอาไว้นะครับอย่าเอาไปทิ้งนะครับ ตั้งให้น้ำมันเดือดนะครับในในช่วงนี้ที่รอการเดือดเนี่ยเราก็ จะไปหั่นเต้าหู้นะครับ เต้าหู้เนี่ยราคาถูกมากนะครับที่ตลาดนี่ก้อนเท่านี้นะครับก้อนเท่านี้นะครับราคาสิบบาทนะครับ สิบบาทเองนะครับ เป็นเต้าหู้แบบนิ่มนะครับเวลาไปซื้อนี่ต้องบอกเขานะครับเต้าหู้ขาวแบบนิ่มนะครับเราก็มาหั่นครึ่งก่อนนะครับเช่นอย่างนี้นะครับอ่าเอาผ่าผ่าครึ่งเห็นชัดๆดีกว่านะครับอ่า ผ่าครึ่งอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ต้องเอาเอาด้านด้านนิ่มเนี่ยขึ้นนะครับตอนทอดเนี่ยเราจะเอาด้านด้าน นอกเนี่ยลงนะครับ การหั่นนะครับก็หั่นอันนี้ครึ่งหนึ่งนะครับตัดครึ่งนะครับ อันนี้ก็ตัดครึ่งนะครับ อ่าส่วนอันนี้เราเราเราหั่นสี่นะครับแบ่งสี่หนึ่ง อ่าสี่นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ อ่าสี่นะครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ ครั้งก่อนนี้ผมเคยสอนแล้วนะครับว่าดูน้ำมันยังไงนะครับว่าเดือดหรือยังนะครับ ถ้ามันยังเป็นก้อนปุดปุดปุดขึ้นตามกันเนี่ยยังไม่เดือดนะครับ น้ำมันที่เดือดเนี่ยจะเป็นเกลียวขึ้นมาจากก้นกระทะนะครับเป็นเกลียวหมุนขึ้นมาเลยนะครับ รอให้น้ำมันเดือดแป๊บนะครับ อ้าวน้ำมันเดือดแล้วนะครับเห็นเป็นเห็นไหมครับเป็นเกลียวขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้ก็ตักเต้าหู้ใส่เลยนะครับ ตักเต้าหู้ใส่เลยนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องพยายามไปไปยุ่งมันนะครับประเดี๋ยวเต้าหู้มันลอยเองนะครับปล่อยให้มันลอยเองนะครับ ผมจับเวลาแล้วก็ประมาณสามนาทีนะครับเดี๋ยวเราก็เราก็ลองพลิกนะครับพลิกพลิกด้านนะครับ พลิกเอาด้านด้านล่างขึ้นมานะครับ สีก็จะได้สวยนะครับ จะได้กรอบนอกนุ่มในนะครับ อ่า ด้านละสามนาทีนะครับก็สวยแล้วนะครับ สวยแล้วนะครับก็ตักขึ้นได้แล้วนะครับตักขึ้น ตักขึ้นพักไว้นะครับ พักให้สะเด็ดน้ำนะครับสะเด็ดน้ำมันนะครับ ครับ ส่วนที่เหลืออีกอันหนึ่งก็ทำเหมือนเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับเอาใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับอ่า ใส่ลงไปเลยครับ อ่าแล้วทำเหมือนเดิมอีกนะครับ ทอดด้านละประมาณสามนาทีนะครับ และเมนูเต้าหู้ทอดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะทานแล้ว กรอบนอกนุ่มในทานร้อนๆอร่อยนะครับเห็นไหมครับ น้ำจิ้มทำไว้นี่เหลือนะครับเก็บเอาไว้นะครับไว้ทอดได้อีกนี่ราคาลงทุน สิบบาทนะครับกับน้ำจิ้มไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะนะครับน้ำจิ้มยังมีเหลืออีกเยอะนะครับ งั้นผมต้องขอลาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ให้กดแชร์นะครับแต่ถ้าแคร์ ติดตามนะครับ สวัสดีนะครับขอลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันอีกนะครับ ดูนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ ว้าว เยี่ยมมากครับ